กฎแห่งเหรียญสองด้านนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยคือทุกคนอาจจะไม่เคยนึกเลยว่าเฮ้ยพี่ตูนเป็นคนแบบนี้จริงเหรอเดี๋ยวทุกคนลองฟังดูนะ จากภาพที่อดีตกับภาพปัจจุบันเนี่ยพี่ตูนเขาเรียกว่านะคะใส่ตะกร้าล้างน้ำมาเรียบร้อยนะคะ <laughs> ที่เห็นอยู่กับในอดีตเนี่ยคือมันคนละสีมันคือเหรียญคนละด้านค่ะนะคะ คือเราไม่โทษอะไรทั้งนั้นเราโทษตัวเราเองนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนค่อยๆคิดดูว่าใครที่เป็นแบบที่พี่ตูนเป็นบ้างนะคะอ่ะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้เจอกฎนี้นะคะ อันแรกเลยพี่ตูนน่ะเป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่นอะไรทั้งนั้นยึดมั่นถือมั่นแข็งกระด้างนะคะเวลาที่พี่ตูนน่ะมองโลกยังไงนะมันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมาก สิ่งที่เรามองเนี่ยมันสำคัญที่สุดฉันน่ะเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำเธอก็ต้องเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำฉันจะชี้นกนะคะแล้วบอกว่าเป็นไม้ก็ได้ฉันจะชี้ไม้บอกว่าเป็นนกก็ได้ ฉันคือศูนย์กลางจักรวาลฉันคือคนที่สำคัญที่สุดในโลกนี้นะคะ อันต่อไปนะคะเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่บางทีเราทำผิดเราก็บอกว่าเราทำถูกอยู่ตลอดเวลาเวลาคนอื่นไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะอย่างเช่นเขาวางแก้วน้ำแล้วเราไปเตะโดนแก้วน้ำล้มอย่างเงี้ยพี่ตูนจะไม่เคยพูดเลยว่าฉันผิดที่ฉันไปเตะแก้วน้ำล้มแต่พี่ตูนจะมองหาคนไหนวะเอาแก้วน้ำมาวางแล้วฉันเตะล้มนะคะนี่คือแบบนิสัยดั้งเดิมที่เป็นด้านมืดนะคะแล้วเวลาที่คนอื่นเนี่ยมีทุกข์มีร้อนอะไรนะจะมาเล่าให้พี่ตูนฟังพี่ตูนจะแบบ ปิดประตูไปเลยไม่อยากจะฟังนะคะโอ้โหหลายๆคนบอกว่าวิแม่ตูนแม่ตูนเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรออันนี้เนี่ยคือความจริงนะคะคือความจริง แล้วก็เวลาคนอื่นมาพูดอะไร นะไม่ตรงกันกับความคิดเห็นของฉันไม่ได้ตรงกันกับความเชื่อของฉันฉันก็จะไม่ยอมรับฉันก็แบบจะเถียงหัวชนฝาเลยนะคะ นะคะเวลาที่ความคิดของเราเนี่ย ปล่อยออกไปแล้วก็มีคนแบบปฏิเสธความคิดของเรานะคะ พี่ตูนก็จะรู้สึกแบบว่าโกรธอยู่ภายในลึกๆโอ้โห ฟังดูแล้วเนี่ยหลายๆข้อนี้นะคะมันคือ ด้านมืดของพี่ตูนค่ะแล้วพอมาวันหนึ่งที่พี่อยากเข้าใจแล้วว่า เฮ้ยโลกเราเนี่ยมันมีสองด้านนะเว้ยมีขาวก็มีดำมีถูกก็มีผิดมีผู้ชายก็ต้องมีผู้หญิงมีเข้มแข็งก็ต้องมีอ่อนแอนะคะ พอเราเข้าใจตรงนั้นแหละมันทำให้เราแบบเออเราเก็ตละว่า เราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลเราไม่ใช่เป็นคนที่ขาวอยู่ตลอดนะคะ ในความขาวมันก็มีดีในความดำมันก็มีดีเหมือนกัน พอเราเข้าใจในจุดนี้เนี่ยก็เลยมานั่งคิดทบทวนตัวเองแล้วก็เอาตัวเองค่ะใส่ตะกร้าแล้วก็ล้างน้ำมันเดี๋ยวนี้เลย